ฟังให้ดี
ครับนายท่าน
พรุ่งนี้ ตัดต้นไม้ที่อยู่ข้างหน้านั้นทิ้งไปให้หมด
เอ๊ะ นายท่านทำไมครับ ทำไมต้องให้ตัดต้นไม้นะครับ
เพราะมันบังรากของท่านชีซี
อ๋อครับ รับทราบครับ
นายท่าน
ฮะ
นายท่าน
ท่านกุนซือ ท่านไม่ไปแล้วเหรอ กลับมาหาข้าใช่ไหม
อ๋อไม่ครับนายท่าน เพราะข้ากำลังเครียดหนักก็เลยลืมเรื่องสำคัญไปเรื่องหนึ่ง
เรื่องอะไร
นอกเมืองเซียงเอียง30 ลี้ มีป่าแห่งหนึ่งชื่อว่าหลงจง ที่นั่นมียอดนักปราชญ์คนหนึ่ง ถ้าท่านได้เข้ามาช่วยงาน จะไม่ต่างกับโจกงได้หลี่ว่างฮั่นอ๋องได้ตัวจางเหลียง
ความรู้ของเขาถ้าเทียบกับท่านล่ะ
เอ้ย ให้ข้าเทียบกับเขาก็เหมือนกับ เอาม้าไปเทียบกับกิเลนอีกาไปเทียบหงส์ คนคนนี้สามารถอย่างรู้ฟ้าดินเป็นยอดคนในใต้ล่า
จริงเหรอ
จริงแท้แน่นอนครับ แซ่ของเขาคือจูกัดนามขงเบ้ง เพราะอยู่บนเนินเขามังกรจึงเรียกว่าสินแสมังกรหลับด้วย
มังกรหลับเหรอ
หลายปีนี้เพื่อนฝูงข้ากายเขา ต่างก็แยกย้ายไปหานายดีบ้างก็โจโฉบ้างก็อ้วนเสี้ยวบ้างก็กองซุนจ้าน เพื่อหวังจะสร้างผลงานให้บ้านเมือง คงมีแต่ขงเบ้งที่เก็บตัวในป่าพักอยู่กระท่อมน้อยไม่ไปหวังพึ่งใคร
ทำไมเป็นแบบนี้
ข้าเคยถามเขาเหมือนกันว่าทำไมถึงคิดแบบนี้ เขาตอบมาว่า โจโฉ อ้วนเสี้ยวรวมถึงกองซุนจ้านไม่คู่ควรเป็นนายเขา ข้าจะถามอีกและแผ่นดินนี้ใครคู่ควรเป็นนายของเจ้า คงเบ้งได้แต่ถอนใจ ตอบว่าคงไม่มี ถ้าจะให้ตามหานายดีมิสู้สร้างนายให้ตัวเองดีกว่า
ถ้าจะให้ตามหานาย มิสู้สร้างนายให้ตัวเองเหรอ ข้าไม่เคยได้ยินคำพูดแบบนี้มาก่อนเลย ไม่นึกเลยว่าแผ่นดินนี้ จะมีคนเก่งถึงปานนี้เชียวเหรอ
เมื่อก่อนเขาไม่พูดถึงเขาเพราะรู้ดีว่า เขามีอุดมการณ์สูงส่ง กลัวว่าไม่ยอมมาสวามิภักดิ์ท่าน
ขอบคุณท่านมาก แม้จะใช้ความพยายามแค่ไหนข้าก็จะเชิญเขามาให้ได้
ยากนัก แต่ก็หวังว่าท่านคงจะโชคดี ข้าลาก่อนละ
ขอบคุณมาก
ถ้าจะให้ตามหานายดี มิสู้สร้างนายให้ตัวเองดีกว่า
แม้จะยากเย็นแสนเข็ญเพียงใด ข้าต้องขอให้ท่านขงเบ้งมาช่วยให้ได้
ท่านที่มาคือท่านชีสีใช่ไหม
ใช่แล้วข้าคือชิซี ไม่ทราบว่าท่านเป็นใครเหรอ
ข้าคือแม่ทัพที่แพ้ท่านอย่างราบคาบ ชื่อโจหยิน เนื่องจากทำงานล้มเหลว และท่านจึงให้มาต้อนรับท่าน ข้ายืนอยู่ที่นี่วันนี้เป็นวันที่3แล้ว ถ้าท่านไม่มาอีก เห็นทีขาข้าจะหักซะก่อนอ่ะ
อ้าว <laughs> โอ้ท่านโจหยิน รีบพาข้าไปพบท่านเสนาเถอะ
ไปเราเข้า
จะชี้สิ
โอ้ เออ ข้าดอยชิซีคารวะท่านเสนาบดี
<laughs> ชี้สิ ข้าแทบจะนับวันรอท่านนะ
ขอถามท่านแม่ข้าอยู่ไหน
ตอนนี้แม่ท่านกำลังพักผ่อนอยู่
นางไม่ได้อยู่ในคุกเหรอ
ใครปล่อยข่าวให้ข้าเสียหายอีกแล้ว แม่ท่านก็เหมือนแม่ของข้า ข้าจะจับแม่ตัวเองไปขังคุกได้ยังไงจริงไหม ไม่ต้องห่วง นางอยู่ห้องรับรองอย่างสบายท่านวางใจได้
ให้ข้าพบแม่ก่อนแล้วค่อยมาคุยกับท่านได้ไหม
ได้ได้เชิญเลย รีบไปรีบมาล่ะข้ารออยู่
ท่านแม่ท่านแม่ ข้ามาแล้วแม่
อ๋อ โอ้
ท่านแม่
ลูกแม่ เจ้าเองเหรอ ใช่เจ้าจริงเหรอเนี่ย
ท่านแม่ ข้ามาช้า